โอเคค่ะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณข้าวจองไว้ก่อนเลยนะคะ
หยุดก่อนอย่าเพิ่งจอง ก่อนที่ลูกค้าจะจองรถนะคะ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าที่ปรึกษาการขายฟอร์ดนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ ด้วยขั้นตอนตามต่อไปนี้เลย
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ กดเข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วพิมพ์ว่าตรวจสอบพนักงาน ฟอร์ด นะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ ฟอร์ด นะคะ กดเข้าไปที่คำว่าค้นหาที่ปรึกษาการขายค่ะ เราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ ฟอร์ด เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ค้นหานะคะ กดยืนยันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีช่องให้เราใส่ข้อมูลของเซลล์ท่านนั้นนะคะ อันดับแรกเลยที่สามารถค้นหาได้ก็จะเป็น ไอ ดี Star นะคะ ก็คือรหัสพนักงานที่ปรึกษาการขายนะคะ สองเลยสามารถใส่เป็นชื่อนามสกุลได้นะคะ ของเซลล์ที่ปรึกษาการขายนะคะ ข้อที่สามนะคะ ง่ายที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรของที่ปรึกษาการขายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองเป็นเบอร์ของต่ายเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดค้นหาได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นข้อมูลที่ปรึกษาการขายแบบนี้เลยนะคะ จะบอกทั้งชื่อนามสกุลนะคะ รหัสพนักงานนะคะ เบอร์โทรค่ะ แล้วก็ตำแหน่งงาน แล้วก็บอกด้วยว่าเราเป็นที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาไหนนะคะ
เพื่อความมั่นใจเช็คก่อนจะจองรถทุกครั้งนะคะ
ไม่ได้จองด้วย